สวัสดีครับ ผมเขมรบุรีรัมย์ครับ วันนี้ผมมีอีกหนึ่งเมนูจะมาเสนอครับ เดี๋ยวผมทำให้ดู แกงฟักไก่สูตรเขมรบุรีรัมย์ครับ ไม่รู้ว่าจะเหมือนแกงฟักที่อื่นเขาทำหรือเปล่านะครับ ถ้าเหมือนก็ต้องขออภัยด้วยครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ แรกครับตั้งต้มน้ำให้เดือดก่อน ครับแล้วก็ใส่ใบมะกรูดลงไปครับ ครับ ต่อไปครับใส่พริกแกงครับพริกแกง ที่เราตำไว้ใส่ลงไป พริกแกงนี่ก็เราก็ใส่ พริกแห้ง ตะไคร้หั่นข่าหั่น แล้วก็หอมกระเทียมนะครับ ครับพอเดือดแล้วนะครับ ใส่พริกแกงลงไปเมื่อกี้นะครับ เราก็ใส่ไก่ลงไป ครับไก่ เนี่ยครับ ใส่ลงไป ไก่เราสับไว้ชิ้นเล็กชิ้นน้อยตามความชอบครับผม ครับพอมันเดือดแล้วนะครับ เราจะใส่ ฟักลงไป ใส่ฟักลงไป ให้มันสุกนะครับ ครับแล้วก็ใส่ รสดีลงไปสัก1ช้อนโต๊ะ ครับพอฟักสุกแล้วนะครับ ใส่ผงชูรสลงไปผงนัวครับ ใส่ลงไปเลยครับ ครับต่อไปนะครับ ใส่ข้าวคั่วลงไป1ช้อน 1ช้อนโต๊ะนี่ครับใส่ลงไปเลย ครับเมื่อกี้ชิมดูจืดอยู่นิดนึงนะครับ ใส่น้ำปลาลงไปหน่อย นี่ครับ อันนี้เราถ้ายังคงจืดอยู่ก็เราก็ไปเติมตอนที่เรากินก็ได้นะครับ ต่อไปขั้นสุดท้ายนะครับ ใส่ใบโหระพาลงไป ใบแมงลักใบแมงลักครับพูดผิดครับ ใส่ใบแมงลักนะครับ ครับเนี่ยนะครับ แกงฟักสูตรเขมรบุรีรัมย์ครับ น่ากินหรือเปล่านี่ช่วยติชมให้หน่อยนะครับ ครับเสร็จแล้วนะครับ แกงฟักสูตรเขมรบุรีรัมย์ครับเดี๋ยวเราจะมาลองชิมดูกันนะครับ เดี๋ยวจะชิมให้ผู้ชมดูนะครับ นี่ครับ อยู่ไหนนอเนี่ยอ๋อ นี่ครับ เอาสักหน่อย แซ่บครับ ครับขอบคุณที่รับชมนะครับ สูตรอาหารเขมรบุรีรัมย์ครับ เราเจอกันคลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ